เมื่อคืนเกิดอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ที่หลายคนไม่มีวันลืม หลังจบคอนเสิร์ตแรกของน้องต้นข้าวสุปรียา เวลาประมาณ 2 ทุ่ม เธอต้องรีบเดินทางต่อไปขึ้นเวทีอีกงานในช่วง 4 ทุ่มครึ่ง ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดทั้งวันเหมือนหายไปทันที เมื่อเธอได้เห็นรอยยิ้มของแฟนๆ ที่รออยู่ตรงหน้า และช่วงเวลาที่ทุกคนพูดถึง คือช่วงเพลงที่ 3 เพลง หัวใจถวายวัด คุณยายคนหนึ่ง เดินเข้ามาหน้าเวที อายุน่าจะเกิน 80 ปี หลังค่อม มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือกำดอกไม้ไว้แน่น ยายรอน้องมาตั้งแต่ก่อนงานจะเริ่ม ทันทีที่เห็นยาย น้องต้นข้าวรีบเดินตรงเข้าไปหาทันที ยายจับมือน้องไว้ มองหน้าพร้อมรอยยิ้มเล็กๆ ก่อนจะยื่นดอกไม้ให้ และเหมือนจะมีธนบัตรแผ่นหนึ่งแนบมาด้วย มันไม่ใช่แค่ดอกไม้ธรรมดา แต่มันคือหัวใจที่ยายมอบให้น้องด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ในเวลาที่เกือบ 5 ทุ่ม ซึ่งควรเป็นเวลาที่คนวัย 80 ควรได้พักผ่อน แต่ยายเลือกจะรอเพื่อเห็นน้องต้นข้าวตัวจริง เพื่อฟังเสียงเธอตรงหน้า และนั่นไม่ใช่แค่เสียงเพลง แต่มันคือพลังที่ส่งต่อจากหัวใจศิลปินไปถึงหัวใจของคนดูทุกคน มันคือภาพของความรักที่ไม่มีคำพูด แต่สื่อถึงกันได้หมด หลายคนที่ได้ดูคลิปนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า แววตาของยายกับสายตาของน้องต้นข้าว มันสะกดหัวใจ มันคือสายตาแบบที่ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง มองดูหลานด้วยความภาคภูมิใจ ยายอาจต้องแต่งตัวตั้งแต่เย็น ต่อรถจากหมู่บ้าน ท่ามกลางอากาศเย็นและผู้คนมากมาย แต่ยายก็ยืนรอ เพียงเพื่อจะได้เห็นน้องต้นข้าวแค่ไม่กี่นาที น้องอาจไม่รู้ แต่สำหรับยาย แค่นั้นคือความสุขทั้งชีวิต ภาพนี้บอกเราอย่างชัดเจนว่า น้องต้นข้าวไม่ใช่แค่ศิลปินที่เสียงดี หน้าตาน่ารัก หรือมีความสามารถ แต่เธอคือคนที่รักษาหัวใจของผู้ชมได้เสมอ ไม่ว่างานจะเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าจะมีคนดูเพียง 10 คนหรือ 100 คน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้เฒ่า น้องต้นข้าวไม่เคยละเลยใครเลยสักคนเดียว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากศิลปินมากมายที่มีชื่อเสียง แต่มีไม่กี่คนที่ได้รับความรักจากหัวใจของคนดูจริงๆ ใครที่ติดตามเธอมาตั้งแต่วันแรกจะรู้ว่า ต้นข้าวค่อยๆเติบโตขึ้นด้วยเสียงเพลง ด้วยน้ำใจ และความถ่อมตน แม้วันนี้จะมีงานแทบทุกคืน แต่เธอไม่เคยลืมเลยว่า คนดูคือคนที่อยู่ข้างหน้า และอยู่ข้างเธอมาตลอด เหตุการณ์เมื่อคืนอาจเป็นแค่ช่วงสั้นๆ แต่สำหรับแฟนคลับ มันคือช่วงเวลาที่จะอยู่ในความทรงจำไปตลอดชีวิต ศิลปินบางคนอาจมีเวทีใหญ่ แต่น้องต้นข้าวสุปรียา คือศิลปินที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของแฟนคลับทุกคน ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกเหมือนกัน อย่าลืมแชร์ต่อ ไม่ใช่แค่เพื่อภาพของคุณยายหรือเสียงของน้องต้นข้าว แต่เพื่อส่งต่อพลังแห่งความรัก ความเข้าใจ และหัวใจที่ทั้งสองคนมอบให้กัน โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย แม้แต่คำเดียว